เราจะเข้าไปดูข้างในนะคะทีนี้ อันนี้น่าจะเป็นพวกฟอสซิลนะคะ น่าจะเป็นพวกกระดูก สยามโมซอรัสนะคะ สุธีธรณี นี่ข้างในจะมีไดโนเสาร์นะคะ อันนี้เขาจะเรียกว่าหุบเขาภูเวียงนะคะ มันจะมีเนี่ยอายุมากกว่า 130 ล้านปีแล้ว อันนี้ติ๊กมาน่าจะรอบที่ 4 รอบที่ 5 เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ มันจะมีเป็นแบบอุโมงค์ ให้รอดนะคะ นี่มีเถาวัลย์นะคะ ว้าว อันนี้น้ำตกนะคะ แล้วมีไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาก นี่ อันนี้นะคะ ดูตาเขาเหมือนจริงมากเลยอ่ะ คือแบบตัวนี้น่าจะเป็นกินเนื้อนะคะ นี่ตัวนี้สยาม โมไซรานัสอีสานแอนซิสนะคะ มีเยอะมากนะคะ มันจะมีสะพานให้เดินให้ดู ตัวนี้รู้สึกว่าน่าจะขยับอยู่นะตอนนั้น ดูนะคะ เขาจะขยับไหม อ๋อไม่ขยับ ขยับอยู่ นี่ไง โอ้ นี่ทราย <laughs> เขาบอกว่าห้ามปีนนะคะ นี่ นี่เขาขยับแล้ว กินมารีเหรอ กินนารีโมมัสนะคะ ว้าว เหมือนจริงมากเลย เฮ้ย มันขยับเนี่ย มันอ้าปากเห็นไหม ไม่เข้าไปนะคะ มันกัดเลยนะลูก เนี่ย เอาหัวออก ไอ้อ้วนเนี่ย <laughs> มันขยับด้วย ว้าว
ตาย มามันกินเข้าไปในท้องเลยนะ
<laughs> มีหลายตัวเลยนะคะ
เนี่ย
ไอตัวไหนร้องอ่ะ น่าจะตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ชื่ออะไรนะ สุธีธรณิ สยามโมซอรัสนะคะ สยามโมซอรัส นี่ตัวใหญ่มาก น้องพีชจะอยู่ทางนู้นนะคะ คุณแม่จะถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นทางออกแล้วนะคะ มันเป็นสะพานให้ดูเล็กๆเนี่ย ดูดิ อันนี้เงา ว้าว นี่แขนเล็กๆของเขานะคะ อยู่ไหนกัน วนไปทางไหน พาไดโนเสาร์เดินเล่นแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ทำอะไรกัน น้องๆมานี่เร็ว มา
ไปไหนอีก
พีท มานี่ มา
นี่เร็ว